นี่นะครับ กลับมาแล้วนะครับ ตามผมมาที่บ้านนะครับไอ้นกตัวที่ตะเลิดบินไปเมื่อกี้ ที่ผมว่าฝึกเรียกขึ้นมือนะครับ เนี่ย นี่ เห็นไหม นี่นะครับ แล้วมาลองดูนะครับว่าผมจะเรียก มาได้ไหมนะครับ นะ ที่เขาตะเลิดไปเมื่อกี้นะครับ ก็เวลาผ่านไปแป๊บเดียวนะครับ ไม่นานประมาณครึ่งชั่วโมง เขาก็กลับมาที่บ้านนะครับ เมื่อกี้เขาเตลิดอยู่ที่ฟาร์มนกกระทา เนี่ยนะครับ นี่นะครับ มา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  มา มา เร็ว เร็วมา มามา มา มา เมื่อกี้ผมอยู่ในคอกเล็กนี้นะครับเขาก็ขึ้นมาข้างบนเห็นผมอยู่ข้างในนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ข้างในนั้นมีนกนะครับมีนก มาเร็ว เร็ว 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 มา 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 ครับนกถ้าเกิดเราฝึกเชื่องแล้วนะครับเขาก็จะไม่ไปไหนนะครับ ยิ่งถ้าเกิดพื้นที่ที่เขาอยู่ประจำนะครับ ก็ยิ่งไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ถ้าเกิดตะเลิด นะครับเราก็จำเป็นต้องฝึกแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเวลาเขาไปเนี่ย เขาจะกลับมาหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องฝึกแบบนี้ แต่คือของผมตัวเนี้ยคือผมฝึกมาแล้วนะครับ แต่เมื่อกี้ที่ตะเลิดไปก็คือไม่ต้องตามนะครับเขาก็จะ กลับมาเองนะครับ โดยที่ว่าเขาจะมาหาผมที่บ้าน นะครับ ผมก็สามารถพาเขาไปแล้วก็เดินกลับไปขังที่ กรงของเขาได้ หรือไม่ผมบางทีผมก็ปล่อยไว้ในคอกนี้ก่อน แล้วเวลาผมไป ผมก็ นำก็กลับไปได้นะครับ คือนกพวกนี้เราไม่จำเป็นต้องไปจับนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปตะครุบเขานะครับ ให้เขาตื่นนะครับ เดี๋ยวเขาจะกลัวนะครับ เกิดความกลัวว่า พอเขาอยู่ณจุดที่ไม่ใช่ในกรงนะครับ กลัวการจับนะครับ เราก็ไม่ต้องไปจับนะครับเราก็แค่เรียกให้เขากลับมาขึ้นมือเหมือนเดิม แล้วก็ ถ้าเกิดจะจับจริงๆแล้วก็ค่อยๆจับนะครับ แต่ในตัวของผมคือจับได้นะครับ ตัวนี้ก็คือจับเขาได้ ถ้าเกิดเขาขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถจับตัวแล้วก็ถือไปได้ แต่ของผมตัวนี้มันจะอยู่บนมือ แล้วก็ผมก็เดินกลับไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมก็ เรียกมาแล้วผมก็จะพากลับไปนะครับ มา เพื่อให้สมาชิกได้ดูกันนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็ รอดูจนจบกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าสถานการณ์นี้ก็ท่านสมาชิกที่ดูก่อนหน้านี้คลิปนี้ก็คือเขาเตลิดไปนะครับคือเขาบินไปเฉยๆนะครับ เผื่อว่าท่านสมาชิกเจอลักษณะแบบนี้แล้วกลัวว่านกจะหายนะครับคือบางทีเราไม่ต้องเดินตามนะครับเนี่ยของผมมันจะจับได้นะครับเนี่ยมันจะจับได้ ถ้าเกิดผมจะจับมันจับได้นะครับเนี่ยผมจับได้นะครับ แต่เราไม่ใช้วิธีจับนะครับเราไม่ใช้วิธีจับ ผมจับได้ เราจะฝึกเขาไปในตัวด้วยว่าเขาก็จะต้องมาหาเรา นะครับ เนี่ยถ้าเกิดผมจะจับเนี่ยแบบนี้ผมก็จับได้นะครับ เร็ว มาเร็ว นี่ไหนนะ เร็วเร็ว มา มา มาเล่นกับเขาแบบนี้นะครับเล่นกับเขาแบบนี้บ่อยๆนะไม่ต้องไปจับนะครับเนี่ยไม่ต้องไปจับเขานะครับ ให้เขามาของเขาเองนะครับ เกิดจะจับก็จับได้นะครับถ้าเกิดเราจะตะครุบเขาเนี่ย เราก็ เดี๋ยวเขาก็ตกใจนะครับแล้วก็อย่าไปตะครุบเขานะครับ นะแบบเนี้ย แต่ผมยังไม่เอาไปนะครับผมจะปล่อยให้เขาขึ้นมาเองอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยผมว่าให้เขาไปอยู่ที่เดิม นะเนี่ยผมจะให้เขาไปแบบนี้แล้วก็เนี่ย แบบนี้นะครับ มา มันก็เป็นการฝึกอีกทีหนึ่งนะครับกับเราเอามือไปหาเขาก่อนแรกๆถ้าเกิดเริ่มฝึกนะครับ นะมา มา คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ จากคลิป ที่ปล่อยออกจากกรงนะครับแล้วก็เตลิดไปนะครับ มา ไหนอ่ะ มันข้างบนนี้มันจะมี เนี่ยมันจะมีนกอยู่ ข้างในเขาอยู่ข้างบน เฮ้ย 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 มา ผมจะ พาเขาเดินก็ต่อเมื่อเขาจะมาขึ้นมือผมเองนะครับ แต่ถ้าเกิดผมจับให้เขาขึ้นมือแบบนี้มันก็ได้นะครับเนี่ย ผมก็พาไปได้แล้วนะครับแต่คือในการฝึก เราไม่ต้องการแบบนี้นะครับเราไม่ต้องการแบบนี้ โชว์กล้องซะหน่อย จอมดื้อ เอา เข้าไป เร็ว เอาเข้าไป มันไม่มีมือ <laughs> ต้อง เล่นกับปาก ไม่มีมือจับนี่นะครับเนี่ย เขาก็จะไม่ไปไหนนะครับเขาจะไม่ไปไหนนี่มา นี่ ไป ขึ้นไป นี่ก็มาบนหัวอีกแล้วนี่นะครับเนี่ย แบบเนี้ยเนี่ยเล่นแบบนี้ นี่นะครับ ผมจะพาเดินไป เนี่ย เราสามารถเดินเล่นเดินอะไรได้ถ้าเกิดเริ่มฝึกนะครับแล้วก็เดินใกล้ๆก่อน นะครับเดินใกล้ๆก่อนแบบนี้นี่นะครับเนี่ยผมก็สามารถพาเขาไปขังกรงได้แล้วแต่ในกรณีนี้ผม ยังไม่ได้ไปนะครับผมไม่ได้ไปก็เอาเป็นว่าให้สมาชิก ค่อยๆฝึกแบบนี้นะครับนก ผมเชื่อว่า ทุกท่านก็สามารถทำ อย่างผมได้แน่นอนนะครับบางคนเก่งกว่าผมได้อีกนะครับขอแค่ว่า ดูคลิปแล้วก็เอาไปทำตามบ้างนะครับเอาไปแบบ ประยุกต์ใช้นะครับแต่ละคนมีเทคนิคที่ต่างกันนะครับอันนี้ไม่มีใครที่เก่งกว่าใครนะครับในส่วนการฝึกนกของแต่ละเกจิอาจารย์นะครับ เอาเป็นว่า เป็นแนวทางแล้วกันนะครับเป็นแนวทางนี่คือสำหรับผมฝึกแบบนี้จริงๆนะครับ ผมเล่นได้ เจ็บหน้าผมเลย ผมไม่มีมือเล่นเขาโอ้ย มันไม่มีเล่นมือเล่นเขาลากันไปก่อนนี่ครูคาก่อนครูลาหน่อยเร็ว ขันลาได้ก่อน ขอบคุณครับสมาชิกด้วย โอเค ลาไปก่อนสวัสดีครับ